มาถ่ายงานคริสต์มาสที่เซ็นทรัลเวิลด์กับ Canon EOS RP รอบนี้เราจัดมาเป็นชุดเลนส์เล็กๆ เบาๆ สอง ตัวนะครับ ก็คือ RF สิบหกมิลลิเมตร f สองจุดแปด แล้วก็ RF ยี่สิบแปดมิลลิเมตร f สองจุดแปด โดยเราจะ challenge ด้วยการไม่ใช้เลนส์ normal ในการถ่ายภาพบุคคลเลย ข้อดีของเลนส์มุมกว้างสุดๆ อย่าง RF สิบหกมิลลิเมตร f สองจุดแปด ก็คือเวลาเราถ่ายคนเนี่ย มันก็จะได้ภาพแบบเพียวๆ ผอมๆ ดูไม่อึดอัด แต่ว่าฉากหลังจะไม่ค่อยละลายเท่าไหร่นะ ก็เน้นใช้เก็บภาพคนกับฉากหลังใหญ่ๆ ให้ดูอลังการแทน เล่นกับเส้นสายต่างๆ ให้ภาพดูมีกรอบ มีเส้นนำสายตา ถ่ายนางแบบให้ดูขายาวๆ เออ แต่ถ้านางแบบเราขายาวอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะแบบยาวเกินไปหน่อย ก็ลองก้มๆ เงยๆ ปรับมุมให้ภาพดูไม่แปลกตาจนเกินไปดูนะ ส่วนถ้าอยากได้แบบมีมิติ perspective ภาพไม่แปลกตามาก ก็ขยับมาใช้ RF ยี่สิบแปดมิลลิเมตร f สองจุดแปด อันเนี้ยยังคงได้ความผอมเพรียว แต่ว่าไม่ยืดยาวจนเกินไป แล้วก็ ยี่สิบแปดมิลลิเมตร f สองจุดแปด บนกล้อง full frame อย่าง EOS RP เนี่ย ก็จะให้มิติเบลอเล็กๆ bokeh น่ารักน่ารัก เวลาใช้งานก็ยกมาถ่ายง่ายๆ ไม่ต้องถอยหลังใกล้ ใช้ในที่แคบได้ เอามาถ่ายครึ่งตัวเต็มตัวแบบเน้นๆเนี่ยได้ภาพเพรียวๆ ถูกใจนางแบบแน่นอน ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ เวลาไปเที่ยวพกเลนส์สองระยะนี้เผื่อไปหน่อย มันใช้ได้มากกว่าแค่ถ่ายวิวแน่นอน เอามาถ่ายคนแบบเนี้ยได้ภาพสวยๆไปอีกแบบ